นิทานชาดก เรื่อง ลักษณะของหญิง ในสมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเชตวันเมืองสาวัตถี ทรงปรารภภิกษุผู้กระสันอยากสึก เพราะหญิงรูปหนึ่ง ได้ตรัสอดีตนิทานมาสาธกว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในเมืองพาราณสี มีฤาษีอยู่ตนหนึ่ง สร้างอาสมอยู่ริมฝั่งแม่น้ำคงคา มีลูกสาวของเศรษฐีตระกูลหนึ่ง ชื่อ ทุพทกุมารี เป็นหญิงดุร้าย หยาบช้า มักด่า มักทุบตีพวกทาสคนรับใช้เสมอ วันหนึ่ง ลูกสาวของเศรษฐีและบริวาร พากันไปเล่นน้ำในแม่น้ำคงคาจนตะวันตกดิน ขณะนั้นได้มีลมฝนตั้งเค้าขึ้น ผู้คนพากันวิ่งหนีกลับบ้านหมด เหลือแต่ลูกสาวเศรษฐีและผู้รับใช้เท่านั้น พวกทาสรับใช้ด้วยความชิงชังในตัวลูกสาวเศรษฐีเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จึงพากันปล่อยให้นางอยู่คนเดียวหนีกลับไปบ้านหมด พอถึงบ้าน เศรษฐีถามหาลูกสาวก็ตอบว่า นางมาก่อนพวกตนแล้ว ไม่รู้ว่านางไปไหน พวกญาติญาติพากันออกติดตามค้นหาก็ไม่พบ ฝ่ายลูกสาวเศรษฐี ถูกลมฝนพัดลอยไปตามน้ำ ร้องไห้เสียงดังไปทางอาสมของฤาษี ฤาษีได้ยินเสียงคนร้องไห้ จึงออกไปช่วยนางขึ้นมาจากน้ำ ให้ผิงไฟ หาผลไม้ให้กิน และถามถึงสาเหตุที่ตกน้ำ นางจึงเล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟัง เนื่องจากมีอาสมอยู่หลังเดียว ฤาษีจึงให้นางพักในอาสม ส่วนตนเองออกไปอยู่กลางแจ้ง เวลาผ่านไป 2-3 วัน ฤาษีจึงบอกให้นางกลับบ้าน ฝ่ายลูกสาวเศรษฐี กลับคิดจะทำลายศีลของเศรษฐี และพากลับไปบ้านด้วย จึงไม่ยอมกลับบ้าน ตั้งแต่วันนั้นมา นางจึงแสดงมายาหญิง ยั่วยวนจนฤาษีเสียศีล เสื่อมฌาน ในอีก2 วันต่อมา ดาบสได้ชวนเธออยู่ในป่า นางไม่ยอม จะไปอยู่ในหมู่บ้าน จึงชวนกันไปอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ทำการค้าขายเลี้ยงชีพ เพราะดาบสขายเปรียง เลี้ยงชีพ ชาวบ้านจึงเรียกเขาว่า ตักกะบัณฑิต วันหนึ่ง มีโจรป่ากลุ่มหนึ่ง ลงจากเขามาปล้นหมู่บ้าน ได้จับเอาตัวลูกสาวเศรษฐีขึ้นเขาไปด้วย หัวหน้าโจรพอใจในตัวนาง จึงแต่งนางเป็นภรรยา ฝ่ายตักกะบัณฑิต ด้วยความรักในภรรยา จึงคอยนางอยู่ที่บ้าน หวังว่าวันหนึ่ง โจรจะปล่อยนางลงมา ส่วนลูกสาวเศรษฐีมีความสุขอยู่กับโจร กลัวว่าตักกะบัณฑิตจะมานำนางกลับไป จึงวางแผนฆ่าเขา ด้วยการส่งคนไปบอกตักกะบัณฑิต ให้ขึ้นมารับนางกลับบ้าน ในขณะที่พวกโจรไม่อยู่บ้าน พอตักกะบัณฑิตมารับ นางก็เหนี่ยวรั้งเอาไว้ ให้ถึงกลางคืน แล้วค่อยหนีไปด้วยกัน จึงให้ตักกะบัณฑิตขึ้นไปซ่อนตัวอยู่ในยุ้งข้าว พอตกเย็น หัวหน้าโจรกลับมาถึงบ้านด้วยอาการเมา นางจึงบอกเขาว่า พี่ ศัตรูของพี่ แอบซ่อนตัวอยู่ในยุ้งข้าวนี้เอง หัวหน้าโจรจึงถือเอาดาบ เดินไปที่ยุ้งข้าว ชกตักกะบัณฑิตล้มลง เตะต่อยจนหนำใจ ส่วนตักกะบัณฑิต ขณะที่ถูกเตะถูกต่อยได้แต่พูดว่า ขี้โกรธ อกตัญญู ชอบส่อเสียด ประทุษร้ายมิตร อย่างเดียวเท่านั้น มิได้พูดอย่างอื่นเลย โจรจับเขามัดไว้ แล้วไปกินข้าวเย็น เสร็จแล้วก็เข้านอน ตื่นเช้าขึ้นมาเมื่อส่างเมา ก็เริ่มเตะ ต่อย และโบยตักกะบัณฑิตอีก เขาก็กล่าวเพียงสี่คำนั้น โจรแปลกใจ จึงถามว่า ท่านพูดอะไร ไม่เห็นพูดอย่างอื่นเลย ตักกะบัณฑิต จึงเล่าเรื่องราวต่างๆให้โจรฟัง โจรจึงคิดว่า นางคนนี้ชั่วร้ายนัก ชายคนนี้มีคุณธรรม นางยังคิดจะฆ่าเสีย ถึงตัวเรา วันหนึ่งนางก็ต้องฆ่า จึงตัดสินใจฆ่านาง ด้วยการเดินไปปลุกลูกสาวเศรษฐี ให้มาจับมือตักกะบัณฑิตไว้ ชักดาบออก ทำทีว่าจะฟันตกะบัณฑิต แต่กลับฟันนางตายคาที่ ส่วนโจร และตกะบัณฑิต ตัดสินใจบวชเป็นฤาษีต่อไป พระพุทธองค์ ได้ตรัสเล่าอดีตนิทานแล้ว จึงตรัสพระคาถาว่า ธรรมดาหญิงมีนิสัยมักโกรธ อกตัญญู มักพูดส่อเสียด ชอบทำลายมิตร ภิกษุ เธอจงประพฤติพรหมจรรย์เถิด จักไม่เสื่อมจากสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน แม้กระทั่งภรรยา